โอเค คลิปนี้ก็ สอนวิธี AFK แบบว่า AFK แบบว่าฟาร์ม point แล้วกัน เพราะว่า ถ้าเกิดว่าใครอยู่โลกแบบว่า มันก็ต้องเรียกว่าโลกสามนะ มีคาฮามอน ให้ใช้คาฮามอนเนี่ย วาร์ปมาประมาณนี้ กด shift ถ้าเกิดว่าในโทรศัพท์กด shift lock มันจะ ยังไงมันก็จะวาร์ปมาอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วก็เดินมาสักประมาณตรงนี้ นี่ตรงนี้ แล้วก็ ให้ปรับเวลา auto click เป็นสัก แค่1วิพอละ แล้วเดี๋ยวมันก็ยิงเนี่ย ก็ถ้าถาม stat ก็คือ ที่เอาไปตีพุชชี่แหละ อันนี้คือวิธีที่จะ AFK เฉยแต่ว่าวิธีที่ จะฟาร์มเร็วๆ แนะนำให้ฟาร์มพุชชี่ดีกว่า เพราะว่าพุชชี่มันได้ point 10,000มันก็รู้อยู่แล้วแหละว่าอันไหนมันฟาร์มเร็ว แต่ว่าอันนี้มันแค่แบบ อันนี้มันไม่เอาฟาร์มเร็ว แต่ว่ามัน แค่ AFK เฉยอะ อยู่เนี่ยยังไงมันก็ขึ้นมาตีไม่ได้อยู่แล้ว เนี่ยมันก็ แต่ว่า มันไม่ใช่แค่จุดนี้ที่จะ AFK ได้ จุดที่ AFK อีกจุดหนึ่งได้ก็ ท่าน ถ้าเกิดเวลตันก็ไปตรงโน้นดีกว่าถึงเวลไม่ตันแต่ว่า ถ้าอัพ strength เยอะก็ไปตีตรงโน้นดีกว่า เพราะว่าตรงนู้น ก็ดีฝ่า อีกจุดหนึ่งที่เหมาะก็ อันนี้ประมาณตรงนี้ ทำไมกระสุนมันดีดไปทั้งหมดวะเนี่ย แล้วก็อีก มันก็มีอีกจุดหนึ่งเป็นที่อิตาลีก็ ตรงนั้นมันจะแบบว่า มันน่าจะง่ายกว่า เพราะว่ามันเลือดมันน้อย เดี๋ยวไปดูตอนไปอิตาลีเลยดีกว่า โอเค ถ้าเกิดว่าเป็นอิตาลีก็ ประมาณสัก มันต้องหาที่ ตรงเนี้ยมันได้สักมันได้ต้องหกตัวเนี่ย มันก็คุ้มแหละ ขนาดฮามอนยังทีเดียวเลยเนี่ย หาสักจุดหนึ่งอะแต่ว่าไม่จำเป็นต้องจุดนี้หรอก แต่แค่ว่ามันต้องเป็นจุดที่แบบ มันตรงสูงอะ แล้วก็ยิงตามสบายนะ ถ้าสเต็งเยอะแล้วมันก็ครบหกตัวแหละ หลังจากมันยิงไปจนมันครบเซตนี้นะเดี๋ยวมันก็มาใหม่เงี้ย เอาจริงนะ ไม่เคยลองบนต้นไม้ว่ะเดี๋ยว เดี๋ยวลองบนต้นไม้หน่อยสิ อยากลองกันด้วย กูไม่ใช่ลิงกูจะปีนต้นไม้ไงวะ เอาจริงบนต้นไม้ก็ได้นี่หว่า ไม่มีคาฮามอนก็ต้นไม้ แค่นั้นแหละแต่ต้นไม้ แป๊บหนึ่งเดี๋ยว ตรงนี้มันแป๊บๆมันก็ได้1,000แล้ว แต่ถ้ามาฟาร์มที่อิตาลีเนี่ยมันจะไอ้นี่มากกว่า มันจะแบบ มันไม่ไปทับที่ใครอะเพราะว่า ส่วนมากคนก็น่าจะไปฟาร์มที่แบบ ที่ที่มันดีกว่านี้ก็เช่นคุก ตอนเนี้ยกูต้องการที่จะปีนขึ้นไป กูจะปีนขึ้นไปยังไงวะเนี่ย เกลียดต้นไม้จัดเลยเนี่ย โอ้ย ตรงนั้นนะต้นไม้ทำได้ตรงนี้ก็ต้องทำได้ดิ สวมวิญญาณทาซานก่อนไป ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ แต่ว่า ถ้าเกิดไม่ตรงไหนไม่มีคนก็ไปตรงนั้นแหละ แล้วอีกที่หนึ่งไอ้ตรงโลกหนึ่งก็อาจจะได้เหมือนกัน แต่ว่า เดี๋ยวไปลองทำดูดีกว่า ถ้าเกิดทำได้ก็ไม่ตัดบางส่วนออกแล้วกัน บางส่วนที่พูดอะ คนจะได้รู้ว่ามันเหมาะหรือไม่เหมาะ โอเค แล้วก็อีกหนึ่งจุดก็ตรงนี้แหละ ตรงโลกแรก คือถ้าเกิดมาAFK อย่างนี้นะ มันจะดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่ามันสามารถ มันฟาร์มเงินได้ ถ้าเกิดมีเงินคูณ2ก็สบายแล้ว มันก็สามารถตีไปได้ทั่วแหละ เพราะว่า Emperor ระยะล็อกมันไกลอยู่ คือมันจะ Emperor มันจะล็อกตัวที่มันแบบว่าใกล้ที่สุด ตัวไหนใกล้สุดมันก็จะเล็งตัวนั้นก่อน แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้เยอะๆ แป๊บนึงนะ มันต้องลอง damage ก่อน ก็แทบตีไม่เข้า เพราะงั้นถ้าใครอยากได้เยอะ อัพ stat แบบนี้แล้วมายืนประมาณสักตรงนี้ ก่อนที่จะ AFK ให้เช็คดูก่อนว่ามันสามารถที่จะโดนมอนกระทืบได้หรือเปล่า เช็คไปเงี้ยสัก5นาทีอะถ้าเกิดว่า5นาทีผ่านไปแล้วมอนมันไม่สามารถมากระทืบแล้วก็มอนมันไม่สามารถมากระทืบได้ก็นี่แหละ ก็วิธีนี้นะไอตัว Emperor มันจะดีกว่า Wonder of You ตรงที่ว่ามันใช้ Auto Click กดได้ ในโทรศัพท์มันก็ทำได้เลย แต่ว่าในโทรศัพท์มัน Wonder of You มันกด skill ได้นี่หว่า ในคอมใช้ Auto Click มันกดงี้ได้ แต่ว่าถ้าเกิดจะให้ตั้งเป็นในโทรศัพท์ถ้าแนะนำให้ตั้งเวลาสำหรับ Emperor ถ้าเกิดใครมี Wonder of You ก็ใช้มันเถอะ ควรจะตั้งไว้ที่1วิเนี่ยแหละ เพราะว่าโทรศัพท์บางรุ่นมันถ้าเกิด Auto Click มันกดเร็วเกิน มันจะทำให้ Auto Click มันหาย เช่นโทรศัพท์พวก vivo อย่างเงี้ย โทรศัพท์ vivo มันถ้าเกิด มันกดเร็วเกินไป มันจะทำให้แอปมันหยุดทำงานแล้วก็ต้องไปเปิดมันใหม่ เพราะงั้น1 วิเนี่ยพอดีแล้วสำหรับ Emperor มันฟาร์มอย่างเงี้ยได้ ก็ ตื่นเช้ามาก็น่าจะได้สัก100,000อะมั้ง ก็มันก็ควรจะได้เยอะเยอะกว่า100,000แหละแต่ว่า ก็เดาไม่ถูก อ่ะแล้วก็จุดต่อไปก็ จุดนี้ก็ได้ แต่ว่า ถ้าเกิดใครไปเล่นในเซิร์ฟธรรมดาแล้วท่าน ถ้าเกิด โดนฆ่าขึ้นมาสักตัวหนึ่งก็ดีแล้ว เพราะว่าPVP มันจะได้ปิด PVP เอาไว้ มันจะได้ไม่มีใครมารบกวน แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ย นี่แหละมันก็ครบห้าหกตัวเนี่ยมันก็ครบ ใช่ห้าตัวนี่หว่า มันก็ตีครบห้าตัวเนี่ย ถ้าอัพ stat เยอะๆเลยนะ เพราะว่าไอ้ตัวพวกเนี้ยมันเลือดน้อย ไหนไหนลองเดินเอียงๆไปทางนู้นหน่อยสิเผื่อได้ไอ้สองตัวนั้นด้วย มีทางไปวะเนี่ย เก้าอี้มึงทำมาทำไมวะแม่งนั่งได้ซะด้วย แหมโพเดียม เมื่อกี้ห้าหกตัวนะสำหรับไอ้นี้ถ้าเกิดว่ามันมีเจ็ดขึ้นมาก็ แต่เอาจริงๆเนี่ย ใช่มันโดน แต่ว่ามัน ควร เอาจริงคือควรไปฟาร์มนู้นมากกว่า กูไม่ควรมายืนตรงนี้แล้วมันฟาร์มอยู่ตรงนี้เนี่ย แล้วตรงนี้กูขึ้นมาไงวะเนี่ยกูก็ลืมเลย ส่วนมากคนเขาก็ไม่มาตีไอ้มอนตรงนั้นหรอกนะ นั่นน่ะตรงนั้น ไม่มีหรอก มันจะตีแค่6ตัวมันก็ไปรับ quest นั่นแหละ โอเคงั้น จุดต่อไปทะเลทรายน่าจะพอมีอยู่มั้งเดี๋ยว ต้องดูก่อน โอเค ใครมีเลือดเยอะๆก็ ตรงนี้มันไม่มีทางตีตายอยู่แล้วแหละ โหเลือดกูมีตั้ง40,000มึงตีเท่าไหร่เหรอไหนตีเท่าไหร่วะ มันปิด auto click อีกอ่ะ ตีหรือสกิด โอ้ตีเร็วแล้วด้วยนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครแบบว่า อันนี้ตรงนี้ก็ฟาร์มได้ ถ้าหลายที่มันมีคนแบบว่าไป AFK แล้วนะ มีคนไป AFK แล้วถ้าฆ่ามันไม่ตายก็ เปลี่ยนที่เหอะ ไม่ก็เปลี่ยนเซิร์ฟ เปลี่ยนเซิร์ฟไปให้ถ้ายังมีอยู่ก็ เกมเนี่ยมันไอ้ไม่ดี map เนี่ยคือ มันมีเซิร์ฟไม่เยอะหรอกนะเซิร์ฟที่ว่ามีแบบว่า เซิร์ฟปกติไม่ค่อยจะมีเยอะหรอกเพราะว่า คนเล่นมันก็ไม่ได้เยอะมากและอีกอย่าง ส่วนมากคนมันจะ เล่นในเซิร์ฟวีกัน เดี๋ยวให้ สมมติเล่นในคอมเนี่ยก็กดเนี่ยไปยันเช้าอะโอ้โห ตื่นมาเงินก็เยอะเอาเรื่องอยู่นะ ถ้าเกิดว่าใครกลัวว่า ก็คงไม่มีใครแบบ มาสนใจมั้งถ้าเกิดจะมีคนมาตีอยู่เงี้ย มาอยู่เงียบๆตรงนี้ก็ได้มั้ง ลองดู มันมี5ตัว นี่มายืนตรงนี้ก็ได้ท่านถ้าเกิดว่า กลัวคนจะมาฆ่าก็ยืนงั้นแหละ มันติดอะไรวะ ไอตรง Desert Bandit ก็น่าจะทำได้มั้ง ตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ตรงนี้มันน่าจะเหมาะกับการแบบว่าฟาร์มเงินมากกว่า แต่ว่าเงินมันก็ไม่ค่อยได้ใช้นะมั้งใน map นี้เนี่ย แอดมินเนี่ยควรจะเอาเงินนะไปสามารถแลกเป็น point ได้ ไม่ก็แลกเป็นเครดิตไอ้ ก็นั่นแหละ ไม่ก็แลกเป็นเครดิตได้เลย แต่ก็ใช้วิธีนี้ก็ได้ นี่ ถ้า จุดที่แนะนำให้ควรมายืนนะสำหรับตีไอ้ มาฟาร์มจุดเนี้ยจุดนี้ เพราะว่ามันจะรวบได้ทั้งหมด มันจะรวบมอนทั้งหมดที่อยู่เนี้ยได้หมด ไม่ควรมายืนอยู่นี้เพราะว่าไอ้ตรงนู้นมันจะไม่โดน เนี่ย ตรงเนี้ยคือที่สุดท้ายแล้วที่แนะนำให้มาแบบว่า ฟาร์ม point ที่ คือที่แนะนำหลายจุดเนี่ยไม่ใช่เลยนะ สักที่หนึ่งอ่ะมันต้องมีคนมาแย่งแบบว่า แย่งฟาร์มแล้วอ่ะมันยังไงมันก็ต้องมีนั่นแหละ เพราะงั้นก็ มีคนแย่งฟาร์มก็ หนึ่งเปลี่ยนเซิร์ฟสอง เปลี่ยนเซิร์ฟแล้วยังมีอยู่ก็ นั่นแหละ เปลี่ยนเซิร์ฟยังมีอยู่ก็เปลี่ยนจุด ในบรรดาจุดพวกเนี้ยถ้าจุดไหนมันมีอยู่ก็ เปลี่ยนไป แต่ตรงเนี้ยมันได้ point น้อย แต่ว่ามันก็ได้เงินแบบว่า พอประมาณนะ ทั้งคืนมันก็ ถ้าเกิด EXP คูณ2อะได้เยอะ แต่ถ้าเกิดว่า นั่นแหละ โอเค คลิปนี้ก็จบแล้ว มันก็มี จุดที่แบบ แนะนำสุดท้ายแหละก็คือจุดนี้แหละ เพราะว่าถ้าจุดที่มัน เวลน้อยกว่านี้ก็ ไม่น่าละอย่าเลย มันไม่น่าเหมาะแล้ว ไอ้พวกจุดพวกนี้เนี่ยมันก็พอที่จะฟาร์มได้อยู่แหละ สำหรับเวลเยอะแล้ว แล้วก็ อัพค่า strength เยอะๆอย่างเงี้ย ยิงไม่กี่ทีมันก็ หมดแล้ว ยิงไม่กี่ทีมันก็หมดดงพวกนี้แล้วเนี่ย ก็ คลิปนี้ก็จบแล้ว แล้วก็ไปหาวิธีพูดผิด ไปหาที่ที่ อยากจะ AFK เอาแล้วกัน